วันนี้นะคะเราจะพากระต่ายนะคะ มาเข้าป่ากัน กระต่ายอยู่ไหนนะ
อยู่นี่
กระต่ายร้องยังไง กระต่ายเดินยังไง วันนี้ <laughs> วันนี้น้ำเป็นสีอะไรคะกระต่าย
ฟ้า
ว้าว กระต่ายจะไปเล่นน้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ว่ายน้ำยังไงว่ายน้ำให้ดูหน่อย
เมื่อตอนนี้ไปวีเห็นที่เวไปที่วีที่วีที่มา
ไปอีกแล้ว
อะไรนะท่องใหม่ดิ งงอ่ะ มันเร็วจัดเอามาช้าๆเอาแบบเร็วๆแบบ เอาแบบ เดี๋ยว
ให้ไม่ร้อง
ให้ชื่อเริ่ม ละยองอะไรนะ
กวางขาว
เดินดูก้องเท้าดูก้องเท้าก้องเท้าเดินมา ยะลามาริยองให้แกล่องให้ลองให้ยา
ฮะ
ยายกินน้ำมึงยายน้ำไม่ลอยรู้ตัวจ้าที่ตอนนี้ไปหวีเหี่ยวที่หวีไปที่หวีที่หวีหวีหีมา
ฮิวฮิวฮิววีวีวี แล้วก็ไปไปมามา
ว้า
แล้วก็สุกเลย แล้วก็หวีกล้วยก็เลยสุก
หิวหิวหิว
โอเค กล้วยสุก ข้าวไหม กินข้าวไหม
งานฝีมือ
ได้ครับ
น้องทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำลูกชิ้น
ชิ้น
<laughs> นึกว่าร้อยพวงมาลัย <laughs> วันนี้เมนูอะไรบ้างคะเนี่ย โอ้โห ไหนน้องโชว์หน่อยสิ โชว์ผลงานหน่อย โอ้โห
พวงมาลัยน้องเสร็จแล้ว
นึกว่าทำพวงมาลัย
เอาไหมเอาไหม มานะ น้องเป็นอะไรอ่ะ น้องเป็นอะไรไม่นอน น้องไม่นอน โอ้ย
เอาไม่ถึงเจ๋งให้เนาะ
เอ้ย มาเด้อพี่น้อง นั่นเห็นไหม เต้นแดงไปแล้วเห็นไหมเขามาหาเสียงนะลูก เอาแดนเซอร์มาบอกเขาด้วยนะ เราจะได้ยินเสียงแคนไม่ได้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงแคนมาแล้วมาแคนมาแล้วเต้เอ้ยน้องน้องเอ้ย ตึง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  จึง